สวัสดีครับตอนนี้ ผมอยู่กับพี่เต้ครับนะฮะวันนี้มาที่ร้านอะไรนะครับ
เอาคอฟฟี่ได้ละ
คอฟฟี่เดล่านะครับ สาขาบีกินนะครับพี่เต้สั่งอะไรนะ ชาเขียวเบิ้งชาเขียวเรา
ชาเขียวอะไรนะมัทฉะ
ชาเขียวมัทฉะ
ร้อน
ร้อน เป็นแต่แซ่บแต่ว่า <laughs> ไอ้อย่าว่า ลองเบิงลองเบิง
แล้ว เฮียสละ โคตรได้
ก็วันนี้มี Exhibition นะครับของ โบ๊ทศักทายเกมนะครับ มาชมกันได้ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
วันถึง 30
ไม่ชอบหวาน
เมษาครับ
ถึง 30 โอ้โหยาวๆนะฮะ
2 เดือนเลยครับ
ยาวๆ วันนี้เป็น grand opening นะฮะ มีดนตรีสดด้วยฮะสักหน่อยผมจะขึ้นไปเล่นนะ พี่ทอม bye bye กล้องหน่อยฮะ
จะไปไหน
ฮะ
เจ็บจน
เป็นไงบ้างพี่เต้ อันนี้แซ่บปะ
ได้เหมือนกินใบอีตู่ปั่น
เอาอีก เอาขอท่าซดอีกสักทีหนึ่ง เดี๋ยวว่า ไส้ฮอน โอ้
ใส่ดีไหมวะ ก็อร่อยดีนะ อันนี้มันอะไรเนี่ย
น้ำตาล
อ๋อนี่ศูนย์แคล
อ๋อศูนย์แคลเออ low fat low fat
เป็นลา low fat
เอาอันทรายแดงเหมือนเดิมเลย นี่แหละน้ำตาลทรายแดง
อันไหนมันจะดีวะ เอานี่แหละ
เอา ลาเต้เย็น
ซ่อนเด้
ลาว
ซ่อนบ่มี
เอาเค้กส้ม สีส้มเอาเค้กส้ม
เอาสั่นวะ
ใช้เลย เท่าไหร่
ใช้กระดาษ
มีไม้ด้วยเหรอมีไม้พายด้วยเหรอ
มีไม้ข้างในเหรอ
นี่
ไม่มี <laughs> กระดาษนี่หลี
ไม่มี
แกงขี้เหล็ก
จะแสบหรือเปล่า
เหมือนเดิม อีก
เรียกมาเยอะๆเลย